ถ้าคิดถึงจังหวัดอุบลทุกคนคิดถึงเมนูอาหารอะไรกันบ้างแต่ถ้าคิดไม่ออกดูคลิปนี้จะรู้ว่าที่อุบลนี่ของกินของอร่อยแซ่บเด้อเยอะมาก มาวันนี้พี่พาไปลุยกันที่ร้านปลาร้าแซ่บเด้อครับร้านนี้ก็อยู่ตรงถนนตานีข้าวสารเป็นร้านอาหารอีสานอุบลแท้ๆเลยนะครับ เรียกว่าเอาของดีอุบลมาขายอยู่ที่ร้านเนี้ยของอะไรที่มัน
จัด
basic ก่อนเลยครับเป็นส้มตำปลาร้าส้มตำไทยคือปลาร้าที่ร้านนี้ครับรสชาติดีเลยนะ แล้วก็มีความแบบหอมเล็ก ๆ นะครับ คนที่ไม่ชอบกินปลาร้าสามารถกินได้สบายมากเป็นตัวคอหมูย่างครับ อันนี้ก็ย่างมายังมีความฉ่ำๆอยู่ในเนื้ออยู่นะกินเข้าไปแล้วจะพูดคำว่าละลายก็เกินไปครับ
กิน
มีความเคี้ยวมีความมันแทรกที่ร้านนี้เขามีข้าวจี่ด้วยครับจิ้มกับแจ่วบองแบบเนี้ยทุกคนอย่างเข้าไปกันต่อกับซุปหน่อไม้นะครับ
ไป
ปกติแล้วพี่เป็นคนไม่ค่อยกินนะ แต่ร้านนี้แบบกลิ่นหอมชวนใจมากเอาข้าวเหนียวไปควักแบบนี้นะโอ้โหแจ่มมากนี้นะ
ตอน
รวมของดีของอุบลไว้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมูยอไส้กรอกหรือจะเป็นหม่ำตัวหม่ำนี้ก็รสชาติกำลังพอดีนะมีความเปรี้ยวความหอมนะกินกับพริกกับขิงหน่อยอร่อยเลยต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ
ส่วน
ที่นี่เขาจะโรยเป็นเหมือนข้าวคั่วมาด้วยนะสดร้อนๆนี่โล่งคอสุดๆถึงอุบลก็ต้องก๋วยจับยวนใช่ไหมครับ
ถ้า
ที่นี่เขาก็มีให้กินนะซุปกลมกล่อมเข้มข้นหอมเจียวนี่ให้กันมาแบบเน้นๆอยากจะแนะนำนะครับไก่ย่างไอตัวเนี่ยคือแบบดีมากอะแบบข้างนอกยังกรอบๆข้างในนี้แบบนุ่มเลยนะก็จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆนะ
น้ำ ครับ
อร่อยดีอะเนี่ยปลาก็เสิร์ฟมาแบบหอมมากๆนะครับผักชีลาวนี่คือตีขึ้นมาเลยข้าวที่เรากินว่าเด็ดแล้วนะครับ
หมก ของ
ของหวานของเขาไม่ว่าจะเป็นขนมจะเป็นลอดช่องตัวที่โปะไอศครีมมาแบบนี้นะโอ้โหชื่นใจมากอะครบสูตรสุดๆเป็นร้านอาหารอีสานที่ทำได้แบบรสชาติเข้มข้นนะครับถูกปากคนไทยอย่างเราแบบสุดๆชาวต่างชาติได้กินก็ต้องมีร้องว้าวกันบ้างอะครับปลาร้าเด้อเนี่ยเขามีสองสาขานะครับ
จะ พี่วัด หรือว่า ร้าน
อยู่ตรงถนนตานีข้าวสารหนึ่งที่แล้วก็สาขาสีลมตรงซอยพัดพงหนึ่งที่เด้อ